สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy's Review จะเห็นฉากแบบแปลกตาไปนิดนึงเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยโนมี่ก็คือลองเปลี่ยนนะเราต้องเรียกว่าลองเปลี่ยนมุมถ่ายดูบ้างนะเพราะปกติแล้วโนมี่จะถ่ายแบบหันไปอีกฝั่งหนึ่งนะที่เป็นแบบม่านด้านหลังแต่ว่าวันนี้ต้องเรียกว่าแสงก็คือดีมากๆเลยนะก็เลยคิดว่าอยากจะ ลองปรับดูอีกมุมหนึ่งเนาะเวลาที่แบบ review อะไรเงี้ยเวลาที่เราลงตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะได้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับของที่โนมี่นำมา review ในวันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ skincare แน่นอนนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็คือแบบเพิ่งล้างหน้ามาแบบสดๆใหม่ๆเลยนะแล้วก็จะบอกว่าตัว skincare ที่โนมี่นำมา review ในวันนี้เนี่ยเป็น skincare จากเกาหลีเช่นเคยนะเพราะว่าพูดถึง skincare เกาหลีเนี่ยตัวโนมี่ก็คือชอบมากๆแล้วก็มีหลายแบรนด์มากๆเลยนะที่เรียกว่าเป็นแบบเป็นแบรนด์ในดวงใจของโนมี่เลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ใหม่ละกันที่โนมี่ยังไม่เคยใช้มาก่อนแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะเพราะว่าเขาเป็นตัวของ skincare ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรามากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับก็คือ Celebeau Super Moisture Cactus Soothing Gel นั่นเองพูดถึง Super Moisture แน่นอนว่าเขาต้องช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบจัดเต็มมากๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของ Moisture ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเขาทำออกมา2สูตรนะสูตรที่โนมี่ถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นสูตรของกระบองเพชรนั่นเองแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรของว่านหางจระเข้นะแล้วก็เหมาะมากๆเลยที่จะใช้ในช่วงของหน้าร้อนนะเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ย อากาศร้อนก็จริงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ผิวเนี่ยแห้งได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเจลครีมที่เข้าไปเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยต้องเรียกว่าช่วยได้ดีมากๆเลยนะสำหรับสูตรแคคตัสที่โนมี่ถืออยู่เนี่ยก็เรียกว่ามีส่วนผสมของกระบองเพชรถึง 95% เลยนะพูดถึงกระบองเพชรเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นพืชที่อยู่ในเขตร้อนเนาะแล้วก็เขาก็จะเติบโตนะในช่วงแบบว่าทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของความชุ่มชื้นในส่วนของเรื่องของการกักเก็บน้ำเนี่ยกระบองเพชรเขาทำได้เต็มที่อยู่แล้วแล้วก็เวลาที่เราลงไปกับผิวเนี่ยมันก็จะช่วยเข้าไปเติมน้ำให้กับผิวได้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีส่วนผสมของ hyaluronic acid นั่นเองพูดถึงกรดไฮยาลูโรนิกเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Soothing Gel Cream ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเขาทำออกมาได้แบบไซส์ก็คือปริมาณประมาณ300 ml เลยนะแล้วก็เขาเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวบริเวณที่ต้องการเลยนะใครจะนำไปทาในแบบว่าในส่วนเป็นแบบ body gel ก็ได้นะแล้วช่วงนี้ก็คือแบบไปออกแดดนะบางคนก็คือโดนแบบว่าแดดเผาไปอาจจะไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยนี่โนมิก็เพิ่งแบบกลับมาจากทะเลแล้วก็ตอนนี้ก็คือผิวก็คือเริ่มลอกแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของ Soothing Gel Cream เนี่ยก็จะช่วยไปให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวแห้งกร้านเนี่ยให้กลับมามีสุขภาพดีเช่นเดิมนะครับแกะออกมาแล้วนะก็จะเป็นในส่วนของเจลครีมที่อยู่ในเป็นลักษณะของแบบ ถุงที่มีแบบว่าฝาบีบอย่างนี้นะฉันนึกถึงแบบพวกเจลลี่อ่ะเจลลี่ที่ขายอยู่ในแบบร้านสะดวกซื้ออ่ะที่เราชอบดูดกันนะแต่ว่าอันนี้ตัวเนี้ยนะเผลอไปดูดไม่ได้นะใครที่แบบว่าเอาไปแช่แบบตู้เย็นไว้อะไรอย่างเงี้ยต้องแบบเตือนที่บ้านนิดนึงนะ <laughs> เผลอดูดเข้าไปไม่ได้นะจ๊ะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเขาทำปริมาณมาแบบมา300 ml แบบจัดเต็มมากๆเลยนะก็ต้องเรียกว่าเป็นตัวของครีมเนื้อเจลที่ใช้ได้แบบว่า อเนกประสงค์แล้วก็หลากหลายมากๆเลยนะเดี๋ยวน้องมิจะลองบีบตัวของเนื้อเจล นี่นะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ก็จะเป็นเจลใสๆแบบนี้นะแล้วก็ ลงไปที่ผิว เลยอุ้ยจะบอกว่า เนื้อเจลนะเขา พอลงไปแล้วเนี่ยมันกระจายตัวเนาะแล้วก็แตกตัวเป็นน้ำได้แบบเร็วมากๆเลยนะนี่ให้ดูก่อน ความชุ่มความเงานะแต่ว่าทาไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะเลยนะมันรู้สึกแบบว่า สบายผิวมากๆแล้วก็ใครที่ เรียกว่าอาจจะโดนผิวแบบช่วงนี้อาจจะแบบออกแดดบ่อยเรียกว่าช่วงนี้ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูได้ดีมากๆมีกลิ่นหอมมันอ่อนนิดนึงเนาะก็ต้องเรียกว่า กำลังดีเลยนะโอ้ยกลิ่นดีมากๆเลย เนี่ยทาไปแล้วคือทาไปแล้วเนี่ยสัมผัสตรงเนี้ยมันก็จะมีความแบบหนืดๆผิวนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ไม่เหนอะหนะนะสามารถลงได้เลยใครที่อาจจะมีผิวมันเนาะไปจนถึงผิวผสมเนี่ยอาจ จะกังวลนิดนึงนะเวลาลงว่าแบบเอ้ยผิวฉันจะยิ่งแบบยิ่งเยิ้มโดยเฉพาะช่วงที่อากาศร้อนเนี่ยคนก็กลัวว่าจะหน้าแบบหน้ามันก็ไม่ต้องกังวลเลยเวลาที่ทาไปแล้วเนี่ย แนะนำนะถ้าเป็นตอนกลางวันแบบว่าช่วงก่อนแต่งหน้าอาจจะลงเบาๆก็ได้นะแล้วก็ ทาไประหว่างวันแต่ว่าถ้าเป็นช่วงแบบว่าที่อยู่ในบ้านหรือวันไหนที่ไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยก็สามารถทาได้จัดเต็มเลยนะเธอก็แบบว่าทาแล้วก็เปิดแอร์ฉ่ำๆอยู่บ้านก็ช่วยบำรุงผิวไปด้วยในตัวนะก็คือซึมเร็วมากๆเมื่อกี้พูดไปก็คือเนื้อก็คือซึมไปกับผิวได้แล้วนะมาเดี๋ยวเรามาลงกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยให้ดูใกล้โอ้ช่วงนี้ก็คือแบบ น้องสิวก็คือเริ่มมาอีกเช่นเคยนะจะบอกว่าช่วงนี้ก็คือผิวแบบออกข้างนอกก็คือต้องแบบโบกกันแดดเยอะๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบแดดร้อนแดดเมืองไทยก็คือร้อนไม่ไหวนะ40องศาอีกหน่อยก็คือ <laughs> ฉันอาจจะตายได้นะ แล้วก็ลงไปที่ผิวของเราได้เลย เนี่ยจะบอกว่า พอลงไปแล้วมันจะรู้สึกว่าผิวแบบลื่นเลยนะลื่นแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนแบบ ผิวมันได้แบบดื่มน้ำมันต้องเรียกว่าเหมือนเวลาที่เราแบบ เวลาที่เรารู้สึกว่าหิวน้ำกระหายน้ำอ่ะเราก็ เวลาได้เจอน้ำเย็นๆเนาะ ดื่มน้ำเย็นๆเข้าไปมันสดชื่นนะมันสดชื่นจริงๆนะแบบ ผิวเราก็เช่นเดียวกันนะเวลาที่น้องแบบ มีความแบบแห้งกร้านหรือว่ามีความที่เป็นแบบว่า อาจจะขาดน้ำนะ บางคนก็คือกินน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือการดื่มน้ำเนี่ยมันก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเราด้วยได้จากภายในนั่นแหละแต่การบำรุงภายนอกก็สำคัญไม่แพ้กันนะโดยเฉพาะการหาพวกมอยส์เจอไรเซอร์ที่ เรียกว่าช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นแล้วก็เติมน้ำให้ผิวเนี่ยต้องเรียกว่าถ้าทาทุกวันเนี่ยผิวมันก็จะดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็จะดูไม่หมองด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขั้นตอนของการลงมอยส์เจอไรเซอร์ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ อันนี้ก็คือลงไปที่ผิวแบบว่าเต็มๆแล้วนะต้องเรียกว่าโอ้ดีงามมากๆเลยอันนี้ เนี่ยแล้วก็ สัมผัสตัวนี้นะมันจะมีความถ้าลงไปแรกๆมันจะรู้สึกว่ามันจะมีความหนืดๆนิดนึงแต่ว่ามันไม่เหนอะหนะเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กลัวว่าใช้ไปแล้วเนี่ย แบบหน้าฉันจะยิ่งมันกว่าเดิมหรือเปล่าฉันเป็นคนผิวมันอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะนี่โนมี่ก็เป็นคนที่แบบว่าผิวมันไปทางผิวผสมกันนะ เนี่ยแล้วก็ซึมเร็วมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยนะมันรู้สึกสบายผิวมากๆเลยนะพวกเธอในส่วนของ Cactus Soothing Gel Cream ตัวนี้เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ไม่ใช่พอแค่หน้านะเพราะว่าเขาให้ปริมาณจุกๆมาแบบนี้เนี่ยพวกเธอก็คือสามารถลงที่ตัวได้เลยนะก็คือถอยกล้องมานิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะลองลงไปที่บริเวณผิวกายให้ดูเช่นเดียวกันนะเนี่ยจะให้ดู เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ ตรงเนี้ยก็คือผิวก็มีความลอกแล้วนะเพราะว่าโนมี่เพิ่งไปทะเลมาแล้วก็ฉันก็คือใส่แบบว่า ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปก็คือเต็มที่เลยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วผิวตรงเนี้ยมันจะมีความลอกนะ ก็สามารถเอาตัวเจลครีมตัวเนี้ยทาไปได้เลยอันนี้ก็คือทาให้ดูเลยนะ สามารถลงแบบลงบริเวณผิวกายนะลงตรงไหนก็ได้ลงแบบถ้าเรารู้สึกว่าผิวช่วงนี้ผิวมันดูแห้งนะดูแบบ แห้งกร้าน ดูไม่กระจ่างใสก็คือลงไปได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของ Soothing Gel Cream ตัวเนี้ยมันใช้ได้ตั้งแต่แบบ หัวจรดเท้าเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากลงตรงไหนก็คือลงได้เลยนี่ คือลงไปที่ตัวเนาะเนี่ยเนี่ยให้ดูนะ อันนี้คือไม่ได้จะโชว์แบบว่าโชว์กล้ามอะไรนะคะ <laughs> อันนี้จะให้ดูเฉยๆว่าพอลงไปแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าผิวอะมันดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะแล้วก็ใครที่กังวลเนาะอาจจะแบบว่าช่วงนี้ไปเที่ยวทะเลไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันผิวมันโดนแบบโดนแดดเผาอะก็สามารถใช้ตัวเนี้ยช่วยได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งที่เป็นอะโลเวล่าตัวนั้นอ่ะก็น่าจะช่วยในเรื่องของการ ผิวที่โดนแบบว่าแสงแดดทำลายได้ดีมากๆเลยนะก็ต้องเรียกว่าเป็น หนึ่งตัว moisturizer ที่สามารถใช้ได้แบบทุกอย่างเลยนะเรียกว่าใช้ได้แค่หนึ่งเดียวแต่ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะก็ของ Soothing Gel Cream Cactus จากตัวของ Celebeau ตัวนี้นะต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง skincare จากเกาหลีที่เรียกว่าก็น่าสนใจแล้วก็ใช้แล้วก็คือโอเคเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเรียกว่า ควรครอบครองนะโดยเฉพาะในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยคือเหมาะ มากๆเลยนะที่จะใช้ในส่วนของ Soothing Gel Cream ตัวนี้ ใครที่สนใจก็คือสามารถหาซื้อได้แล้วนะในนี้โนมี่จะคือจะแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ให้ด้วยนะ ใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยราคาดีมากๆเลยนะ ประมาณแบบ 345 บาท หรือว่าช่วงไหนที่มีส่วนลดพิเศษนะ อาจจะไม่ถึง 300 บาทด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุ้มค่ามากๆกับปริมาณ 300 ml ตอนนี้ก็คือใช้ได้ไปยาวนานเลย แล้วก็จะลงที่หน้าหรือจะลงที่ผิวก็ได้เช่นเดียวกันนะเป็นการ review นะในส่วนของ skincare จาก Celebeau นั่นเองนะ Soothing Gel Cream สูตรแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรนั่นเอง ต้องเรียกว่า ผิวเราก็จะได้ทนแสงแดดนะทนร้อนทนแดดแล้วก็มีความชุ่มชื้นเสมอเหมือนต้นกระบองเพชรนั่นเองนะ ที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของ Nomy's Review ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะมีตัวของ skincare จากแบรนด์ไหน หรือว่าจะเป็น ตัวของผลิตภัณฑ์ไหนๆมา review ให้ดูก็ติดตามกันให้ดีกันแล้วกันนะ ช่วงนี้ก็คืออาจจะมีแบบห่างหายไปบ้างนะ เพราะว่าฉันก็มีการแบบว่าลองไปทำ vlog ดูนะก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อยากให้โนมี่ทำคอนเทนต์แบบสไตล์ไหน หรือว่าอยากจะดูแบบ review แบบไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องของ Nomy's Review ด้วยอ่ะแล้วก็บอกอย่างหนึ่งนะวันนี้ที่เข้ามาฟังเนี่ยเสียงจะเริ่มเคลียร์ชัดแล้วนะ เพราะว่าฉันเพิ่งจะซื้อไมค์มาอุ๊ย ตายแล้วนี่คือทำมาไม่รู้กี่คลิปนะ ฉันเพิ่งจะซื้อแบบไมค์มา ก็คืออาจจะได้แบบว่าเออเวลาถ่ายมันก็จะไม่ต้องตะโกนเยอะมากเนาะแล้วก็เสียงมันก็จะได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะเวลาดูเนี่ยพวกเธออาจจะไม่ต้องแบบเร่ง volume ตัว YouTube นะ ว่าลงในส่วนของสกินแคร์ไปเรียบร้อยแล้วบำรุงผิวในส่วน step ต่อไป แล้วก็แต่งหน้าก็คือเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย